วันนี้เราไปกันเร็วๆเลย ห้า สี่ สาม สอง Action สวัสดีครับ ผมเบลจากช่อง The Bell Channel วันนี้เราไปกันเร็วๆไวๆเลยนะครับผมก็คลิปนี้สั้นมากก็คือวันนี้ครับผมจะมาบอกคีย์ลัดใน Premiere Pro ก็คือคีย์ลัดเอาไว้สำหรับ Preview วิดีโอที่เรากำลังตัดอยู่ใน Premiere Pro ให้เป็นจอใหญ่ง่ายสำหรับการมองเห็น detail งานทั้งหมดในในตอนที่เรากำลังตัดอยู่ครับผมผมน่าจะพูดเข้าใจนะ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มต้นที่การเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับผมก็ไปกดที่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองอ่าโอเค ทีนี้สมมตินี่คือ footage ของเราก็จอด้านซ้ายนะครับนี่สมมตินะฮะนี่คือจอด้านซ้ายสำหรับแบบเลือก footage ใช่ไหมครับส่วนจอจอด้านขวาเวลาเราตัดงาน
สวัสดีครับ
เวลาเราตัดงานนะครับผม
ห้าสี่สามสอง action สวัสดีครับ
มันก็จะโชว์ทางด้านขวา
เบล
ก็คือโชว์ทางด้านขวาขวานี้ แต่ที่นี่ครับผมผมจะมีคีย์ลัดอยู่ตัวนึง playback จอใหญ่เต็มหน้าจอไทม์ไลน์ที่เราตัดเลยเอาไว้เช็คเนื้องานนะครับอ่ะทีนี้เราทำกันยังไงมาดูกัน ไปที่ Keyboard Shortcut นะฮะไปที่ Edit ก่อนนะครับผม Edit Keyboard Shortcut นะฮะคลิกเข้าไป หลังจากนั้นจะมีช่องให้พิมพ์ตรงนี้นะครับผมพิมพ์คำว่า full ลงไป เราจะเจอคำว่าตัวนี้ครับผมเอ่อ toggle toggle full screen อ่าตัวนี้ผมตั้งไว้แล้วที่ เอฟ สอง นะครับผมวิธีการตั้งก็คือก่อนอ่าของเพื่อนๆนะฮะอาจจะเป็นอ่า control แล้วก็เปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างนะครับกดปิดไปได้นะครับผมคลิกที่ที่ตัวนี้เลยนะ คลิกที่ตรงนี้นะดับเบิลคลิกไปมันจะขึ้นช่องว่างอย่างนี้ ให้เราใส่ คีย์ลัดที่เราอยากใส่ได้ ในที่นี้ผมจะกด เอฟ สอง เอาไว้ ผมถนัด เอฟ สอง กดโอเคนะครับผมหลังจากเรากด เอฟ สอง เสร็จแล้วกดโอเคลงคีย์ลัดปั๊บ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม นี่คือการ preview
ห้าสี่สามสอง action
ธรรมดานะครับผม แต่ทีนี้เราอยากจะเห็น detail ทั้งหมดให้มันกลายเป็นจอใหญ่ เรากด เอฟ สอง ที่เราตั้งคีย์ลัดไปแล้ว นี่ มันจะเห็น อยู่ในโปรแกรมเลย แล้วก็ เห็นเนื้องานทั้งหมดเลย ก็คือเราสามารถเช็คได้ว่าเอ่อ footage ตัวนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยครับผมในการกด เอฟ สอง เนี่ย Preview ไปด้วยดูจอใหญ่ได้ด้วย โดยการกดคีย์ลัดที่ เอฟ สอง คีย์ลัด เอฟ สอง เท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ